คุณรู้สึกอยู่ไม่ได้ อยากที่จะกลับไปหาความรักที่จากมา วันนี้ครับ ผมจะพูด ถึง เรื่องหลังการเลิกราของคุณนะครับ ว่าคุณจะกลับไป ให้คุณไตร่ตรองให้ดีก่อน ข้อแรกครับ ปึ้งนะครับ สาเหตุที่เลิกเกิดจากอะไร เพราะบ่อยครั้งที่เราเลิกมันมาจากเรื่องที่เราทนไม่ได้ หรือรับไม่ได้นะครับ จริงอยู่ตอนนี้คุณรู้สึกว่ากำลังจะเสียเขาไปจริง คุณแค่รู้สึกว่ามันอยู่ไม่ได้ เพราะ ตอนนี้สถานะมันเปลี่ยนไประหว่างเรา นะครับ คุณไม่เหลือใครแล้ว เหลือแค่เขาเนี่ย และคุณก็ทำลายความรักด้วยตัวคุณเอง ขอให้ก่อนที่คุณจะตัดสินใจกลับไปหาเขา คิดให้ดีนะครับว่าเลิกจากอะไร แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กก็ตาม แต่เรื่องเล็กที่สะสมกันเป็นระยะเวลานาน มันจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคุณทั้งคู่เลยทีเดียวครับเพื่อนๆ ข้อสอง ปึ้งสองครับนะฮะ ที่เราเป็นตอนนี้ลองคิดสักนิดหนึ่งครับ ว่าเป็นเพราะเราเหงา หรือเป็นเพราะกลัวไม่มีใครหรือเปล่า คุณลืมคิดไปว่าเขาทำร้ายคุณ ทำร้ายจิตใจคุณ ดูถูกคุณ ไม่ให้เกียรติคุณ ข้อสามนะฮะ หรือเป็นเพราะความคุ้นเคย มัน มันแค่เคยชินน่ะนะครับ บางทีเอาง่ายๆ คุณโดนคนด่าทุกวันน่ะ อ่า คุณโดน โดนสมมติว่าโดนนายด่าทุกวันแล้วกัน โดนนายด่าวันวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ เสร็จปุ๊บ พอนายคุณออกไป นายย้ายที่ทำงาน ไม่มีใครด่าคุณ จริงๆมันควรจะเป็นเรื่องที่ดีที่คุณรู้สึกโอเค แต่แปลกครับ พวกเราเสพติดความคุ้นเคย คุณเหงาหู ไม่มีใครมาด่าฉัน มันก็ดีนะ อืม แต่บางทีฉันก็แอบคิดถึงเขานะ ข้อที่สี่ กลับไปแล้วจะเป็นยังไง ลองคิดดู กลับไปแล้ว โอเคหรือเปล่านะครับ กลับไปแล้วคุณคิดว่าคุณรับได้ในสิ่งที่คุณบอกเลิกหรือเปล่า มันอาจจะเหมือน เรา เราเหงาแล้ว เราทรมานแล้ว เราแยกกันอาทิตย์นึงแล้ว กลับไปดีกว่า ไม่ไหวแล้ว ฉันไปขอโทษเขาดีกว่าที่ฉันบอกเลิกไป มาข้อห้าเลยครับ ข้อสุดท้าย แล้วเขาล่ะ ลองคิดซิว่าเขาว่าอยากให้คุณกลับมาหรือเปล่า เรื่องมันเรื่องซับซ้อนมาก ในวันที่คุณบอกเลิกเขา คุณอาจจะบอกเลิกเพราะพฤติกรรมเขาที่เปลี่ยนไป เพราะเขาไม่ให้ความสำคัญกับคุณ แต่คุณรู้ความจริงไหมฮะ บางครั้ง ผู้ชายอย่างเรา หรือผู้หญิงบางคน อาจจะทำตัวให้แย่ เพื่อที่จะให้คุณแหละเป็นฝ่ายบอกเลิก ในที่สุดคุณตัดสินใจเลิกลาไปแล้ว แต่พอคุณเลิกไปเสร็จปุ๊บ กลับมานั่งคิดนอนคิด คุณรู้สึกเหงา รู้สึกว่าขาดเขาไม่ได้ รู้สึกว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทไปมันอาจจะสูญเปล่า รู้สึกว่าคุณต้องกลับไปหารักนี้ แต่ขอโทษครับ ให้คุณไตร่ตรองดีๆว่าการเลิกลาของคุณสาเหตุจากอะไร เพราะหลายครั้ง การไม่ได้รับความสำคัญ การไม่ให้เกียรติกัน นะครับ มันก็มาจากเขาเนี่ยแหละครับ อาจจะตั้งใจทำให้คุณต้องเป็นฝ่ายบอกเลิกเอง บางทีมันต้องคิดหลาย step มากเพื่อนๆครับ มันไม่ได้คิดแค่ว่าง่ายๆเราอยากกลับไปคืนดีไม่ใช่ นะฮะ ทุกการกระทำทุกการเลิกรา มีเหตุผลที่เหมาะสมเสมอ คุณบอกเลิก คุณรู้สึกผิด คุณกลัวว่าเขาจะเสียใจ แต่ขอโทษเถอะ ภายใต้ สิ่งที่ทำให้คุณต้องเลิก บางทีเขาอาจจะรู้สึกดีก็ได้ว่า คุณไปอะดีแล้ว ดีกว่าลากคุณให้ทรมาน ผู้ชาย ถึงจุดจุดหนึ่งบางที เราก็ไม่อยากบอกเลิกผู้หญิง เราก็ไม่รู้ทำยังไง เราก็อาจจะทำตัวเกเร อาจจะทำตัวที่ไม่ดี อาจจะทำตัวที่ไม่โอเค เล่นเกม ติดเกมเยอะไป อยู่กับเพื่อนฝูงมากไป คุณโทรมาเราไม่รับสาย อ่า เราติดงาน ติดนู่นติดนี่ติดนั่น แต่ในใจลึกๆบางทีเราอาจจะอยากให้คุณเบื่อเรา เราอยากให้คุณไปจากชีวิตเรา ดังนั้นให้คุณคิดก่อนที่จะกลับไปหาเขา ห้า ข้อนี้พบกันใหม่คราวหน้ากับ Live to Love เพราะความรักไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งจ้า